<laughs> ถูกไหมล่ะชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะเขาต้องใช้งบประมาณเยอะขนาดไหนอ่ะตั้งแต่เด็กอ่ะไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สไม่ว่าจะเป็นนมอะไรอย่างเงี้ยอืม จริงไหมล่ะครับ ถามพี่แพรรี่เลยอันนี้บอกพูดจริง แม่หาเงินเก่งอยู่ <laughs> ไม่ได้สิเดี๋ยวเขาก็ว่าเราไม่ช่วยหาเงินเนี่ยเออ ขายอะไรคะอุ้ยขายสบู่ครับกดตะกร้าได้เลยพี่กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยครับมาขอนิดนึงนะเอ่อพี่อะไรนะพี่พี่บีพี่บีกดตะกร้าได้เลยนะครับเป็นสบู่ orange ครับตัวนี้ทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนดูมีออร่าครับ เออจริงค่ะตำน้ำพริกเปล่าๆเออใช่ไหม ปกรณ์โตแล้วจริงๆเห็นปะล่ะ
เออเลิศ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 
เออ เห็นปะล่ะ
เลิศ
อ่ะกดตะกร้าเลยครับกดตะกร้าเลยพี่ติ๊กกดหรือยัง พี่จี๊บเนี่ยกดหรือยังครับกดตะกร้าได้เลยนะโหแล้วคนดูหกร้อยอ่ะผมขายได้แค่แบบไม่ถึงแบบสิบบ้านอ่ะ
ถ้าทุกคนกดคนละหนึ่งออเดอร์ก็ได้หกร้อยออเดอร์
เสียใจอ่ะ เออ ถ้าหกร้อยคนกดคนละหนึ่งออเดอร์นี่เราก็ได้ตั้งโอ้โห
เกือบถึงเป้าแล้ว
ใช่ <laughs> กดตะกร้าได้เลยนะครับ ฉันไม่เคยได้ฟังเอ้ยนี่ไงพี่บีกดจริงด้วย
เออ
โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่บีเมื่อกี้พี่บีถามว่าขายอะไรคะบอกว่าขายสบู่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสเรียบเนียนบ้างพี่บีกดเลย
โอ้น่ารักมากครับพี่บี
จริงอุ้ย
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
เอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย ใครเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน เออรอบนี้ไม่ขึ้นว่ะ เออพี่บีได้ซื้อสินค้าแล้ว
โอ้พี่ยงคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับน่ารักมาก
ถ้าของมาถึงจะกดอีกจะรอของอยู่ได้เลยครับพี่ละไมพาเพลินเออชื่อน่ารักอ่ะนี่ไง พี่มารินีขอบคุณนะครับพี่มารินี
ขอบคุณครับ
น่ารักมากเลย อ่ะอีกนิดหนึ่งนะครับอีกนิดหนึ่งมาใครยังไม่กดเนี่ยอยู่หกร้อยยี่สิบเจ็ดคนจะขึ้นเจ็ดร้อยแล้วเนี่ย จะขึ้นเจ็ดร้อยคนแล้วมากดตะกร้าได้เลยนะครับ เออกดตะกร้าได้เลยนะ
เอาให้ถึงพันครับพันคน
เออเออมาอีกแล้วนี่
หรือน่ารัก
มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ป้าต้อยนะครับโอ้โหป้าต้อยอีกแล้ว
ขอบคุณครั บ
ขอบคุณครับ รอก่อนนะคะเดี๋ยวจะกดโอเคครับพี่มัตติกานี่เห็นไหมล่ะพี่แทนบอกแล้วว่าช่องเนี้ย
ขอบคุณครับ เออ เลิศมาก
ยังไม่มีคนกดอีกเยอะเลย
อ่าน
เนี่ยหกร้อยสามสิบคนเนี่ยเขากำลังคิดอยู่ว่าจะกดดีไหมมันช่วยจริงไหมบอกเลยพี่ไม่ต้องลังเลใจนะครับพอเราดูอยู่เนี่ยบอกเลยว่าตัวเนี้ยเขาดีจริงๆเขาช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนดูมีออร่าขึ้นจริงๆนะครับสองระดับเลยเพราะฉะนั้นพี่ต้องใช้นะครับใช้ตอนก่อนนอนอ่ะอาบน้ำเสร็จให้ตัวมันหมาดเสร็จปุ๊บพี่ทาครีมได้เลยตัวนี้เขาช่วยจริงๆนะครับทำให้แบบเปิดผิวรับผิวผิวกระจ่างใสเรียบเนียนดูออร่าแน่นอนพี่ไม่ต้องลังเลนะครับหกร้อยยี่สิบคนเนี่ยหกร้อยสามสิบคนกดได้เลยครับเชื่อผมอ่า
อ่า ใช่ครับ
พอเราแบบ อ่ะในเนี้ยผมผมว่าต้องมีคนโสดอยู่ประมาณระดับหนึ่งแหละ
เออ
ในเนี้ยฟอร์ดว่าต้องมีคนโสดอยู่ระดับหนึ่งธนาทิพย์ฝนโคกสูงสบู่ใช้ดีมากค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าใช่ไหมล่ะเพราะว่าในเนี้ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนโสด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ
เออ
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าทำไมถึงโสด
ทำไมครับ
เพราะว่าเราไม่ดูแลตัวเองไง
เออ
เออผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยแบบดูแลตัวเองพอเราแบบมีออร่าปุ๊บคนก็จะเข้าหาเราเองเห็นไหมล่ะถ้าฟอร์ดไม่แบบไม่น่ารักไม่หล่อไม่อะไรอย่างเงี้ยพี่แพรรี่จะเข้ามาหาไหมล่ะเห็นไหมเขาก็เคยไปสัมภาษณ์อยู่ว่าแบบมันก็ต้องดูก่อนไหม
อ่า เออ
<laughs> มันก็ต้องดูหน้าตาก่อนป่ะล่ะเห็นไหมตอนแรกตอนเด็กฟอร์ดก็ไม่ได้หล่ออะไรขนาดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องดูแลตัวเองครับ พอดูแลตัวเองเสร็จปุ๊บพอเราแบบมีออร่าเปล่งปลั่งขึ้นมาปุ๊บคนจะสนใจเราเองเชื่อพอสิเออไม่ต้องลังเลก็กดเลยเนี่ย
เออ ผมบอกเลยว่าใช้ดีจริง
เออกดเลยครับเชื่อพอเถอะ
แล้วเป็นสูตรอ่อนโยนนะทุกคนปลอดภัยหายห่วง
ใช่ตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนด้วยนะครับอ้าว สรุปบอกคนโสดปุ๊บคนหาย <laughs> รู้ได้ไงวะเออมีคนบอก ต้องแบบมี energy แน่ๆแทนพิมพ์มาแบบเนี้ยรู้ได้ไงวะ ว่าแบบหอหีบไม่วอแหวนไม่อีกสระอะ เออใช่ เนี่ยแล้วมันดีอย่างหนึ่งตรงเนี้ยตรงที่เราใช้ไปปุ๊บบอกเลยนะไม่เจ้าชู้แน่นอนจริงๆ
เออ
มันจะทำให้เราแบบ พี่น้ำหวานเพิ่มสินค้าลงในตะกร้าเอ
เฮ
อเต้รียมเลยนะครับพี่น้ำหวาน
ย
เออ เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเรากดก้อนที่ห้าสิบนะคะเออตอนนี้ได้สี่สิบเก้าแล้วนะครับ
เออ
สี่สิบเก้าก้อนแล้วนะครับอ่ะกดได้เลยนะครับกดได้เลยนะครับ
สี่เก้าก้อนแล้วครับกดเลยครับ
<laughs> พี่อาบน้ำกลางวันเย็นเลยนะคะเช้ากลางวันเย็นเออหนูสนใจค่ะกดได้เลยนะครับน้อง
เออ
กดได้เลยนะครับน้องคนสวยน้องเมย์ใช่ไหมอ่ะ
ลองมีอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เออ เออกดได้เลยครับกดได้เลย นี่เห็นปะล่ะ
ลองไปลองก่อนได้ครับใช้ดีค่อยกลับมาสั่งซ้ำ
ใช่เออน้องเมย์เห็นไหมเขาบอกว่าใช่ค่ะกดได้เลยนะครับกดได้เลยนะตัวนี้ใช้ดีมาก
เออ
จริงๆว้าว ใกล้ละใกล้ละวันนี้เราขอสักอีก
ว้าวว้าว
ขออีกสัก ขออีกสัก
เก้าร้อยแปดสิบออเดอร์
<laughs> ขออีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอืมเพื่อเป็นเอ่อกำลังใจให้กันเนาะเป็นเปิดช่องใหม่ด้วยนะครับวันนี้
เออ
กดเลยค่ะหนึ่งสองเด้อสามเด้อเอ้ย
เออหนึ่งเด้อ
ฟอร์ดเอาสบู่ไปให้ยายดูหรือยังยังเลยครับยังเลยยังไม่ได้กลับบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวว่าจะกลับตอนปีใหม่ครับเราต้องหาเงินก่อน เพราะว่าปีใหม่เนี้ยทุกคนทุกปีเลยนะสิ่งที่เราจะทำคือต้องมีของไปให้ที่บ้านเลย
หาเงินไป อ่า
มันคือแบบเสริมบารมีให้เราด้วยอันนี้แล้วแต่ใครจะคิดนะครับแต่ว่าที่บ้านฟอร์ดเป็นอย่างนี้ปีที่แล้วฟอร์ดหาเงินได้ก้อนหนึ่งเว้ยจากออนไลน์นี่แหละโซเชียลอุ้ยมาอีกแล้วขอบคุณครับพี่หลวงไข่
ขอบคุณครับ
คุยชื่อน่ารักมากขอบคุณครับพี่หลวงไข่นะครับ
พี่อะไรนะ อ๋อ
พี่หลวงไข่เด็กสีชนขอบคุณครับเออสิ่งฟอร์ดหาเงินได้จากอันนี้แหละในแบบโทรศัพท์นี่แหละมาได้มาสักก้อนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
สิ่งที่ฟอร์ดทำก็คือ เอาเงินไป ให้คนที่เคยเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กไม่ว่าไม่ใช่แม่แท้ๆก็เหมือนกันนะครับเป็นป้าที่เขาเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กเป็นป้าเป็นพี่เป็นน้าเป็นอะไรเงี้ยที่เขาเคยดูเรามาตั้งแต่เด็กฟอร์ดให้หมดเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ให้เยอะอาจจะให้แบบพันสองพันอะไรเงี้ยถ้าเป็นแม่อะไรก็ให้แบบเยอะนิดนึงให้ยายให้ทุกคนเลยครับให้น้อง สิ่งที่ได้กลับมาคืน ก็คือแบบสิ่งที่ได้กลับมาคืนคือแป๊บเดียวอ่ะ ได้กลับมาคืนแล้วอะฟอร์ดแบบโอ้โหโคตรแบบ โคตรอึ้งอะว่าแบบเออทำบุญกับที่บ้านอะไรเงี้ยให้ความสำคัญคนที่บ้านนี่แบบแม่งโคตร โคตรดีจริงๆเลยเหมือนที่เขาบอกว่าทำบุญกับพ่อแม่เจริญสุดๆแล้ว
เก่งมาก เออ
อันนี้คือเรื่องจริงครับลองทำดูนะครับใครที่แบบ อยากเจริญเจริญนะครับลองกลับไปไหว้พ่อไหว้แม่ดูเฮงๆเลยแหละ อันนี้เป็นทริคนะครับทริคในการหาเงินของฟอร์ดนะครับ ใช่แล้วก็ทริคอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าเถียงเมียให้มันมาก เฮ้ย
อันนี้เห็นด้วยครับประสบ
อันนี้เห็นด้วยใช่ไหม
ประสบการณ์จริง
สั่งมาหลายแล้วเออทริคอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าไปเถียงเมียให้มันมาก หนูสั่งแล้วค่ะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับน้องเมย์
อุ้ยขึ้นฮอตยี่สิบสองด้วยอ่ะเลิศ
เออ เท่าไหร่นะ
ฮอตยี่สิบสองอ่ะ
ยี่สิบสองเหรอโอ้ยฮอตยี่สิบสองเองอะ
เออ เออเลิศดิ
น้อยว่ะน้อยว่ะ อืม เพราะถ้าเราเถียงปุ๊บ เราก็จะโดนด่า <laughs> เพราะว่าพี่แพรรี่บอกว่า ฉันไม่เคยผิดอืมเพราะฉะนั้นแล้วห้ามเถียงพี่แพรรี่นะครับ พี่แพรรี่บอกว่าบ้านนี้ฉันถูกเสมอเออ เพราะฉะนั้นแม่อารมณ์ก็สู้ไม่ได้นะครับ <laughs> แน่นอนไปแจกใช่ ใช่แล้วครับ <laughs> ลองดูสิลองเถียงดูสิ <laughs> เออพี่สรวีนะเซลนะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับข้าวติดฟัน หืมคนดูห้าร้อยอ่ะ
เลิศเลิศ
เยอะมาก
ขอขึ้นพันเหมือนแต่ก่อนอ่ะเลิศมาก
ถึงนี่คอยดูดิ
อืม
เดี๋ยวไลฟ์ไปเรื่อยๆถึงแน่นอนอันนี้เราเพิ่งมาไลฟ์เองนะ
อ่า
อ่ะทุกคนผมขออีกสักสองบ้านได้ไหมอ่ะ ใครจะดีกดตะกร้าให้ผมหน่อยนะ ขออีกสักสองบ้านได้ไหมครับ สองบ้านนะสองบ้านนะ อืม โอ้คนดูแบบยังเยอะอยู่เลยเนี่ย
เลิศเลิศ
เฮ้ยดีใจว่ะ เนี่ยเห็นไหม พอเรามีสิ่งดีๆเข้ามาเราต้องทำบุญดีพี่เชื่อเชื่อสิเนี่ยซื้อของมาทำบุญแล้วพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปให้ดูเลย
เออ เนี่ยพรุ่งนี้เช้านะต้องใช้ขาตั้งกล้องนะ
อะไรนะ
พรุ่งนี้เช้าน่าจะต้องใช้ขาตั้งกล้องนะ
ไม่กูปลูกอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ประกรณ์เอาแบบพ่อกำพลสินเงียบอย่างเดียวหืม รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงอ่ะ <laughs> พ่อกำพลอ่ะก็คือพี่แพรรี่ พูดได้ไหมอ่ะเดี๋ยวว่าเมาอีกไม่เมาหรอก พ่อบอกว่า โอ้ยเวลาลงรูปลงอะไรน่ะ มืดเลยไม่แต่งให้บ้างเลยพ่อบอก <laughs> จริงข้อนี้ทำหมดพ่อคือที่สุดแล้วจริงๆครับจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่น่าทำที่สุดตอนนี้คือ กดตะกร้าครับ
เออทุกคน
สิ่งที่น่าทำตอนนี้คือเราต้องกดตะกร้านะคะเพราะว่าเราก็ มีอย่างหนึ่งที่ เรารักพ่อแม่รักแฟนรักอะไรทุกอย่างแล้วสิ่งที่สำคัญคือเราอย่าลืมรักตัวเองครับ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองด้วยตัวนี้เลยนะครับสบู่ออเรนจ์นะครับช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนดูมีออร่านะเพราะฉะนั้นแล้วเริ่มจากการรักตัวเองก่อนนะครับมันถึงจะดีที่สุดกดได้เลยนะครับอืม
เออ
รักใครก็ได้ใครมาทำให้เราเจ็บ ใครมาทำให้เราแบบปวดอะไรเงี้ยอย่าไปสนใจครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องรักตัวเองพี่เริ่มจากการดูแลตัวเองตอนนี้เลยนะครับกดตะกร้าได้เลยนะครับสบู่ออเรนจ์จะทำให้คุณเนี่ย เจอรักดีๆมากมายเฮ้
เอ้ย
ย
เอ้ยจะทำพอดแคสต์ตอนเช้า เอาพอดแคสต์เลย
ใครทำเจ็บมาไม่หมายถึงว่าสำหรับใครที่แบบเคยถูกหักอกเคยถูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วใช่ไหมครับ
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองครับอันดับแรกเลย เออ ใช่ไหมใช่ไหม
ปาล์มสามสิบก้อนแล้วอะ
จริงเหรอ
ไอ้ดูแลตัวเอง
โอ้
<laughs> ลองหักกัน ปาล์มสามสิบก้อนแล้วอะ
เออมีคนบอกว่ามีสาระเห็นปะล่ะ
เออ
สาระดีๆวันนี้นะครับ
ถ้าใครอยากรู้ไหมครับอยากรู้กดตะกร้าก่อน
อืม มีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ขออีกสามบ้านครับ
อ่า
ใครทิ้งฟอร์ดผมจะเอาต่อ ไปเรื่อย พ่อค้าเคยเจ็บไหม ทำไมจะไม่เคยล่ะให้เล่าให้ฟังปะล่ะ
เออ
ให้เล่าให้ฟังปะล่ะทำไมจะไม่เคยเจ็บล่ะคนเรามันก็เคยเจ็บเหมือนกันหมดนั่นแหละ
เออ เออ เออ
อยู่ที่มันเจ็บแบบไหน
เออ
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บ
ได้ได้
เรียนจบยังยังเลยครับใกล้จบแล้วครับปีนี้ก็จบแล้ว ใกล้จบแล้ว เออทำไมจะไม่เคยเจ็บล่ะทำไมพูดอย่างนี้ล่ะเหมือนตัวเองไม่เคยอ่ะเกิดมาทุกคนมันต้องเคยเมื่อไหร่สักครั้งสองครั้งอ่ะมันจะได้รู้ว่าแบบเจ็บมันเป็นยังไง อืม
อ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ใช่
เข้ากล้องมาเลย
มัน มันตลกไหมล่ะ
อืมคนไม่จริงนี่หว่าเข้ากล้องมาเลย
เออคนเจ็บอ่ะมันตลกไหมล่ะ
เออ
ตลกไหมตลกไหมตลกเหรอเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาอ่ะเชิญแล้วเนี่ยขึ้นมาสิ มาสิอ่ะ ตลกตลกอะไรตลกอะไร
เออ
ตลกเหรอ
เออ
อ่ะเชิญไปแล้วขึ้นมาสิ
เออ
ขึ้นมา ขึ้นมา จะขึ้นไหมอ่ะไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
เออ
โห อะไรวะ <laughs> ไม่ได้ลอกเลียนใครเลยนะครับไม่ได้ลอกเลียนใครเลยนะขอขอโทษจริงๆครับขอโทษจริงๆ
พูดสูงไหม
<laughs> คุณคุณไหมคุณคุณไหมทุกคน
เหมือนไหม
คุณไหม
เห็นนั้นเลย
ระวังช่องบินนะโอ้โห พี่เพดดี้ทำแบบนี้ไม่เห็นบินเลย อืม เนี่ย <laughs> พ่อค้าหล่อมาก เออน่ารักพิมพ์แบบนี้ดีนะครับ พิมพ์แบบนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อีกรอบแคปไม่ทันโอ้หมดแล้วครับรอบเดียวครับไม่มีแล้ว อยากรู้ไปดูอีกอีกช่องหนึ่งเลยครับแพรรี่ แพรรี่แอนด์ฟอร์ดนะครับ
จะเห็นบ่อยใช่ปะ
จบแล้วเป็นอะไรครับจบแล้ว
คนรวย
จบแล้วผมจะเป็นอันนี้ครับแฟนดารา
เออ
<laughs> อ้าวทำไมอ่ะ ก็ ทุกคนมันก็แล้วแต่ว่าจะโตไปจะเป็นอะไรใช่ไหมอ่ะ เอ้ยสวัสดีครับพี่เฟิร์ส เอ้ยไม่ใช่พี่ฟีฟ่านะครับ อ่ามากดสบู่ได้เลยนะครับพี่ฟีฟ่า <laughs> นี่อีกสักสองบ้านมา เดี๋ยวสองบ้านนะครับทุกคนอีกสองบ้านนะครับ น่ารักเกินปกติครับ ใช่ไหมใช่ไหม เป็นครูเหรอไม่ครับผมเรียนจบผมเรียนสายครูมาแต่ว่า ไม่ได้เป็นครูครับ สบู่อะไรรีวิวสิอันนี้เป็นสบู่ออเรนจ์นะครับช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนโดยมีออร่านะครับตัวนี้นะครับเอ่อราคาไม่แรงด้วยเหมาะนักศึกษาเด็กผู้ใหญ่สามารถแบบซื้อได้นะครับราคาไม่แรง
และคุณภาพคัดกรองนะ
ตอนนี้เรามีปลายทางแล้วนะครับอยากสั่งซื้อครับอ๋อไม่มีอะไรอะบ้านเขียวอ่ะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตบล็อกก่อนนะครับ เอาลงหลุมเลย จะมาให้แอดให้อะไรล่ะ อืม ได้ทั้งหน้าทั้งผิวหน้าผิวกายเลยครับ พี่เจ้าฟ้ารินนะครับ พี่เจ้าฟ้าดิน
เป็นสูตรอ่อนโยนด้วยนะครับ
ใช่ครับเป็นสูตร อันนี้เป็นสูตรอ่อนโยนนะครับ เด็กตั้งแต่สามขวบขึ้นไปสามารถใช้ได้เลยครับ อืม โอเคครับ ได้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  สามขวบขึ้นไปใช้ได้หมดเลยครับ สูตรอ่อนโยน สูตรอ่อนโยน แต่ฟองเยอะมากดีเลย ปีใหม่มีโปรโมชั่นไหมคะ โห แล้ว โห คิดก่อนนะ คิดก่อนนะ แทนจะมีโปรโมชั่นไหมวะ
เอ่อ
แต่เท่านี้มันก็หักเราไปเยอะแล้วนะ
ใช่ ดูยอดช่วงนี้ก่อน
ใช่ครับ
ต้องดูยอดช่วงนี้ก่อนครับผม ถ้าทำได้ทำให้แน่นอน
พี่ปาย พี่ปายรู้ไหมว่ามันหักไปเท่าไหร่ มันหักไปเยอะมากเลยนะ ที่ฟอร์ดขายไปได้วันนั้นอะเลขเก้าอะทุกคน ที่ขายไปได้เลขเก้าอะ ผมขายได้เลขหก
เออ เกือบเท่าทุนอ่ะ
ทำเป็นคิดหนัก เอ้า ทำไมเหรอพี่ ผมขายของผมก็ต้องได้กำไรสิเออ
ใช่
ผมขายของไม่ได้กำไรผมจะขายทำไมล่ะ
เออ
เออ ไม่งั้นผมจะต้องมาตั้งราคาเพิ่มทำไมล่ะ ผมก็อยากให้ลูกค้าได้ของที่ถูกถูกไหมล่ะ เออ ใครจะอยากให้ลูกค้าได้ของที่แพง พี่ก็ต้องเข้าใจด้วยสิ ถ้าผมขายไม่ได้กำไร ผมจะขายไปทำไมล่ะ เออ ทุกคนมันก็ต้องขายให้ได้กำไรสิ พี่ทำของมาอ่ะสมมติพี่ทำมาเก้าสิบ พี่ขายให้ผมไหมล่ะแปดสิบ เออ พี่จะยอมขายให้ผมแปดสิบไหมล่ะ มันก็ต้องคิดสิ มันก็ต้องคิดหนักอยู่แล้ว การที่เราจะขายล่ะ ถ้าพี่ไม่คิดอ่ะ คือแปลก
ใช่
อืม
พี่ทำแจกดีกว่า
เออ ถ้าพี่ไปทำแจกเลยพี่ จริงๆ เอาทำไมคิดหนักอ่ะอันนี้ผมซีเรียสนะ ผมโดนมารอบหนึ่งแล้วข้าวสารที่ผมบอกว่าขายแพง อ้าว ก็มันมีต้นทุนอ่ะ ทุกอย่างของทุกอย่างมันก็มีต้นทุนอ่ะพี่ เออ ใช่ไหมเอ้ยมันกลัวลงไม่ดีเฉยเลยวะ
ลงหลุมลงหลุมลงหลุม
เออ
ลงหลุมไป
ใช่ ของทุกอย่างมันมีต้นทุน อันนี้ผมไม่ได้อยาก ไม่ได้อยากว่าพี่เลยนะ แต่ผมอยากอธิบายให้ฟัง อืม ค่ะผมขายไปรอบที่แล้วอ่ะ ทุนผมยังโดนหักไปตั้งเยอะเลย สองหมื่นสำหรับผมมันก็เยอะมากเลยนะพี่ที่โดนหักไปมันไม่ใช่น้อยๆนะครับ อืม มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ นั่นแหละ ผมไม่ได้เอากับแบบกำไรแบบเวอร์ขนาดนั้นด้วยนะ อันเนี้ย สบู่ถึงแล้วนะครับน้องฟอร์ดขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้สิเดี๋ยวลงไม่ได้ เออ เดี๋ยวลงไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นฮึบฮึบ
อืม ขอบคุณนะครับพี่ โดโด สวัสดีครับ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ผมก็ไม่ได้ขายแพงนะ จริงๆเออ แม่อยากซื้อให้ลูกชายจะได้หล่อๆเหมือนลูกฟอร์ดแต่แม่ก็สั่งไว้โอ้ยแม่กดได้เลยกดไปตรงเนี่ยตะกร้าเนี่ยที่ฟอร์ดฟอร์ดให้ดูใช่ไหม
เฮ้ย
ที่ฟอร์ดให้ดูอ่ะ นี่ แม่กดเข้าไปเสร็จปุ๊บ แม่กดเก็บเงินปลายทางได้เลยครับ เพราะว่าตอนนี้ระบบเรามีเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ลองกดกดได้เลยนะครับกดได้เลยนะ มีปลายทางแล้วนะครับ อืมโหจริงๆ ได้รับสบู่แล้วหอมมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดีเลยดีเลย ช่วยด้านไหนครับผิวก็จ่างใสครับผิวก็จ่างใสขึ้น เออกลิ่นหอมติดตัวดีค่ะ จริง ไม่ใช่น้อยๆนะครับ น้องฟอร์ดสั่งสองชุดป้ากดตะกร้าได้เลยนะครับป้าไทย ป้าไทยกดตะกร้าได้เลยนะครับ กดเป็นหรือเปล่าครับ อืม เดือนสุดท้ายปีนี้ฟอร์ดมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาใช่สาธุอย่าให้เจออะไรไม่ดีไม่ดีเลย
สาธุ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอ้
มาแล้วมาแล้ว
ย
ใช่ครับเยอะมากกตหักเยอะมาก หน้าเป็นฝ้าช่วยได้ไหมครับใช่ตัวนี้ช่วยได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เขามีเอ่อน้ำผึ้ง มีส้ม มีวิตามินด้วยนะครับมี kojic acid ด้วยนะครับที่ทำให้ผิวเนี่ยไอที่เป็น ลดเลือนริ้วรอยได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ นี่ใส่มาเยอะมาก ตัวนี้มีวิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า วิตามิน ซี นะครับใส่วิตามินไปเยอะมากทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นดีมากเลย เพราะผมใส่วิตามินไปสามตัว kojic acid อีกหนึ่งตัวน้ำผึ้งแล้วก็ส้มด้วยนะครับ
แบบเลิศเลยนะครับเลย
อืม ใช่ ใส่ไปเยอะนะครับ กดได้เลยครับ กดตะกร้าได้เลยนะ อีกนิดนึงมาอีกนิดนึง โอ้ ขาดอีกประมาณ เดี๋ยวคิดก่อนว่าขาดอีกกี่ก้อน แป๊บนึงนะครับ โห ขาดอีกขาดอีกสิบก้อนครับ
มาเลยครับผมมาเลย
<laughs> ขาดอีกสิบก้อนทุกคนขาดอีกสิบก้อน อ่ะช่วยกันนะ กดตะกร้าได้เลยนะครับ ขาดอีกสิบก้อนนะครับตอนนี้ I need to like now need to like now อีกสิบก้อนอีกสิบก้อนนะครับใครจะดีกดตะกร้าเลยนะครับ
มาเลยครับมาเลย
ไลฟ์ไปครับได้วันละสิบก้อนยี่สิบก้อนก็ยังดีครับ
รับประทานอาหาร
อะไรนะ
กินข้าวอ่ะ